สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมลืมเปิดใหม่เมื่อกี้นี้อ่ะ ก็ มาพบกัน นะฮะแบบ เขาเรียกอะไรเร่งด่วนนิดนึงแล้วกันนะครับวันนี้ก็มาเก็บตกกันสักนิดนึง มากันดึกหน่อยเพราะว่าการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศศึก วอลเลย์บอลสโมสรหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชียหรือว่าชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเพิ่ง จบลงไปเมื่อ ประมาณสัก15 นาทีเนาะได้ราวๆนั้น
ได้ประมาณแล้วนะครับ15 นาที20 นาที
ครับผมก็ปรากฏว่านะฮะน่าเสียดายจริงๆสุดท้ายแล้วนะครับปิดเกมไม่ลงสำหรับสาว ไดมอนด์ฟู้ดนะฮะตัวแทนจากประเทศไทยครับก็เลยทำให้สุดท้ายจบเพียงแค่อันดับ2หรือว่ารองแชมป์ในการชิงแชมป์สโมสรเอเชียครั้งนี้นะฮะ
ครับ
เป็นไงบ้างคุณลูกเกม
ก็ต้องบอก
ตั้งแต่แรกยันจบ
ก็อย่างที่เราคุยกันไว้เลย ไดมอนด์ขอแค่บอลแรกแล้วกดให้ขาด จะชนะ
ครับ
แล้วไดมอนด์ก็ทำได้2 เซต ขาด2 เซตแรกขาด
ครับ
เวียดนามเอาไม่อยู่เลยบอลมิกทับ X สั้นทับ X X ทับ X หรือจะเป็นแทรกหลัง ทำได้ดีหมด
ครับ
คือเวียดนามไม่ทันเลยเพราะว่าบอลแรกไดมอนด์2 เซตแรกดีมาก แต่พอเซต 3พอเกมเริ่มสูสีเริ่มเบียด
เออ
เวียดนามตีแรกได้ แล้วเกมเบียดไปเบียดมาเบียดไปเบียดมา แล้วพอมีจังหวะไดมอนด์หลุดปุ๊บโดนพลิกชนะเก็บเซตได้ขึ้นมาเอาละคราวนี้แหละครับ ปลุกเวียดนามตื่น ทั้งสนาม
เออ ครับ
แล้วแบบ กลายเป็นทุกอย่างประดังประเดมาหมดเลยเซต4นี่เป็นเรื่องของฝั่งเวียดนามนำเกือบตลอด แล้วก็ไล่ไม่ทันคือไล่ มาพยายามไล่มาจนทันน่ะ แต่ก็แซงไม่ได้
ฮะ แล้วก็โดนหนีออกไปใช่
สุดท้ายก็ ใช่ครับส่วนเซต5ก็คือเกมไปอยู่ทางฝั่งเวียดนามหมด แล้วทั้งใจทั้งเกม คือกลายเป็นว่าไดมอนด์ก็ ท้ายๆก็คือรับบอลแรกไม่เข้าแล้ว ผมเข้าใจนะว่ามันเป็นอารมณ์แบบมันกดดันแล้วแขนมันแข็งอ่ะ
อ่า
มันเป็นกลายเป็นกระตุกหมดแล้วอ่ะมันไม่ได้
ครับ
ฟรีๆแล้วมันกระตุกแล้วกลายเป็นว่าบอลแรกไดมอนด์อ่ะ ไม่เสียนะ แต่อยู่แค่เส้น3 เมตร
แต่ไม่ดีเหมือนตอนแรก
มันกลายเป็นบอลมิกที่เป็นอาวุธหลักใน2เซตแรกหายไปหมดเลย
ครับ
กลายเป็นว่าพอบอลยิ่งบอลออกมาจาก under จากการนุสลาก็เถอะเป็น under แต่งบอลมาให้ตีเนี่ย บล็อกเวียดนามยืนรอ แล้วกดอยู่หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นนาตาชาศศิภาพรวิภาวี หรือจะเป็นส้มกาญจนาลงมา
อืม
ก็ตีไม่ผ่านบล็อกเวียดนามเลยในช่วงเซต4เซต5โดยเฉพาะเซต5เนี่ยเห็นชัดมากท้ายเกม
อืม ครับ มัน
ก็ตามที่เราคุยกันไว้เลยแหละ
จริงๆเซตห้าเนี่ย ครับ จริงๆเซตห้าเนี่ย ไดมอนด์ฟู้ด ก็กลับมาดีแล้วนะเอาจริงๆตอนแรกอ่ะ คือกลับมาอยู่ในเกมของตัวเองได้อาจจะยังไม่ได้เหนือกว่าชัดเจนแหละเพราะว่าฝั่งนู้นน่ะเขามาเกินร้อยแล้วมาเต็มแล้ว แต่ มันก็ยังมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ทำให้พอถึงช่วงเวลาสำคัญที่ควรจะแซง แต้มนี้ควรจะเป็นของเราในเซตที่5นะมันไม่ได้พอมันไม่ได้ปุ๊บเนี่ย
อืม
มันก็กลายเป็นเหมือนยิ่งเล่น เล่นเล่นยิ่งเล่นใช้คำว่าอะไรยิ่งเล่นยิ่งท้ออ่ะผมว่าอารมณ์ประมาณนั้นอ่ะมันก็เลยแบบค่อยๆโรยลงมาโรยลงมาเรื่อยๆแล้วก็ไปเจอบล็อกแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าไปอีกก็เลยแบบเบ็ดเสร็จเซต5มาขาดตรงแค่นั้นแหละมาขาดรอยต่อตรง8ตรง9นั่นแหละแล้วก็กระจายเลยห่างเลย
ใช่ แล้วกลายเป็น แล้ว ตอนนั้นโดนไปประมาณ3บล็อก เพราะว่าบล็อกต้องบอกว่าเวียดนามอ่ะผู้เล่นตัวใหญ่
อืม ใช่ ครับ
หน้าบล็อกแต่ละคนนี่เกือบ180กว่าทั้งนั้นไหนจะบอลกลางก็180ขึ้น ไอตัว
อืม
หัวเสาเบอร์16ก็178ได้มั้ง ตัว 4T ก็193บอลสั้นก็ 180กว่าหมด
ครับ อ่า อืม
ซึ่งจังหวะบล็อก คือมายืนรอเพราะบอลมันมาจาก under อ่ะ มันตียากอยู่แล้วตีหลุดยากอยู่แล้วเจอบล็อกหนา
มันพูดง่ายๆว่ามัน มันบังคับโยนแล้ว แล้วก็
แล้วอย่างที่บอกอีกเรื่องนึง
อีกจุดหนึ่ง ครับ เอาผมก่อน
อีกจุดหนึ่งผมมองว่าบอล
อีกจุดหนึ่ง
ครับคุณปากว่ามา
โอเค ผมก่อนอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือ พอฝั่งนู้นเขามาเนี่ย มันกลายว่าเขาไม่ได้มีแค่ 4T คนเดียวแล้ว มันมี
ใช่
ตัวอื่นที่แบบพร้อมจะเปลี่ยนพร้อมจะสะบัด ได้ตลอดแล้วบอลก้มบอลแก้จากที่เคยเสียเนี่ยมันกลายเป็นแต้มหมดมันก็เลยทำให้ฝั่งนู้นมันก็ดีขึ้นแล้วก็องค์ประกอบมันก็มากขึ้นเรื่อยๆมันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่มันมาพร้อมๆกันอ่ะ
ใช่ ก็สังเกตได้ ตั้งแต่เซต4คือจะยก16หรือจะยก20ก็ตีได้สกอร์หมด
ครับ
ยิ่งเซต5นี่เห็นชัดเลย
อืม
เวียด
ใช่
ไดมอนด์ break point แทบไม่ได้คือเวียดนามอ่ะ พอไดมอนด์ได้เปลี่ยนกลับไปเสิร์ฟนะก็เปลี่ยนกลับได้ทีเดียวคือลุกทีเดียวตายลุกทีเดียวตายหมด
อืม
ไม่ว่าจะบอลไม่สวยยังไงก็ตีปะทะตีโหนตียังไงก็
ใช่
เหมือนบอลเป็นใจอ่ะกระเด้งบล็อกออกบ้างทะลุบล็อกลงบ้าง
อ่า
มันเลยทำให้เวียดนามไม่เครียดเพราะว่ามันเปลี่ยนได้เร็วไงเอาแต้มคืนมาได้เร็ว
ครับ
ไม่โดนเบรกเลย นะฮะแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองคือ พอบอลมันสูสีอ่ะบอล50-50อ่ะ มันออกทางนู้น
อืม
แล้วผู้เล่นไดมอนด์เองก็หงุดหงิด
ครับ
คือบางลูกอ่ะผมก็มองว่ากรรมการไม่เห็นหรอก
อืม
แต่50-50อ่ะลายยกไปทางนู้น
อ่าใช่
ซึ่งบางจังหวะมันไม่ใช่จังหวะที่ challenge ได้อย่างเช่น touch ตัวหลัง
อืมอืมครับ
ผมเห็นน่ะมีสองสามจังหวะสองจังหวะชัดๆแต่ผมมันก็ไม่ชัดว่า
อืม
touch หรือไม่ touch แต่มันทำให้ผู้เล่นไดมอนด์หงุดหงิด
แต่มันดูไม่ได้ อืม
แต่มันดูไม่ได้ไง
ครับ
touch ตัวหลังมัน challenge ไม่ได้อะ
อืมอืม
มันทำให้หงุดหงิดซึ่งไลน์
ครับ อืม
เขา50-50เขาก็ยก เจ้าภาพอยู่แล้วไง อันนี้ไม่ได้ว่านะมันเรื่องปกติอ่ะ
อืม ครับอ่า
เพราะซึ่งจังหวะอย่างนั้นอ่ะตัว R1 แต่พอผมมองว่า R1 อ่ะวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีนะ โอเค
หลายๆจังหวะนี้คือค้านเลยนะหลายๆจังหวะคือแบบ ยิงสวนเลยนะปึ๊บไม่สนลายยกอะไรก็ยกไปกูไม่ให้อ่ะกูให้แบบเนี้ย
ใช่
เออก็โอเคนะใช้ได้อยู่อืม
ใช่ใช่ R1 อ่ะโอเคแต่บางแต้มอ่ะ R1 ไม่เห็นไงมันไม่ใช่มุมของ R1 จริง
อืม
ๆก็ทำอะไรไม่ได้เขาก็ต้องเชื่อลายซึ่งมัน
ครับ อืมอืม
challenge ไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ อ่า
ซึ่งมันกลายเป็นว่าทำให้ไดมอนด์หงุดหงิดแล้วออกอาการอย่างชัดเลยถ้าใครดูถ่ายทอดสดจะเห็นเลยว่าแบบ
อืม
ทั้งตัวผู้เล่นเองทั้งโค้ชแขกเองก็ด้วย
ครับ
แล้วมันก็กลายเป็นว่ายิ่งพอหงุดหงิดก็ยิ่งไปกันใหญ่
อืมอืม
ก็น่าเสียดายน่าเสียดายคือควรจะปิดเกมได้แล้วแหละ แต่ปิดไม่ลงจริงๆพอบอลสูสีปุ๊บ
ครับ
เวียดนามได้แต้มทีก็เฮกันทีแล้วเฮแรงอ่ะ ถ้าไม่ได้อยู่สนามนี่พูดบอกไม่ถูกหรอกว่าบรรยากาศมัน
อ่าใช่
อื้ออึงขนาดไหนอ่ะมันสุดๆจริงๆนะ ถ้าใครเคยไปแข่งที่เวียดนามแล้วแบบ เล่นสูสีกับเขาอ่ะ
เมื่อกี้นี้ก่อนเข้ามาหลังจากจบแหละแวบหนึ่งอ่ะ ผมเห็นพี่เดนะคุณเดชาประธานสโมสรเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วย
อืม
พี่เดก็โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวขอบคุณแฟนๆเนี่ยแล้วพี่เดก็บอกว่าอยู่ในสนามยังแบบกดดันเลยหมายความว่าตัวเองอ่ะที่เป็นกองเชียร์อยู่ในตรงนั้นน่ะยังรู้สึกกดดันกับการตะโกนเชียร์แบบในอย่างนี้เลยอ่ะซึ่งแบบนักกีฬาก็เข้าใจเลย
อืม ใช่ ใช่ เขาตะโกนแบบลุกยืน ลุกยืนตะโกนแล้วมีอุปกรณ์อะไรที่ตีได้ก็ตีหมด
ครับ
จริงๆ
อ่า
คือบรรยากาศกองเชียร์คือไม่มันไม่ได้แบบ aggressive หรือแบบรุนแรงนะ
อืม
ไม่ได้เหมือนกองเชียร์ตุรกีที่แบบเนี้ยด่าหรืออะไรเงี้ยนะเขาเชียร์ของเขาแหละเขาเฮของเขาแหละแต่เสียงดัง
เออ อ่าอ่า อืม แล้วมันเป็นแบบมันเป็นฝั่งเดียวไงมันเป็นเชียร์ฝั่งเดียวอ่ะมันไม่มี <laughs> อย่างแบบปกติมันยังมีเล็กๆไปสวนไอ้นี่เล็กๆก็ไม่มีสวนอยู่ดีไงเพราะมันแบบเบ็ดเสร็จบ้านเขาหมดเลยเงี้ย
ใช่ ใช่มันสวนไม่ขึ้นอ่ะ
อืมอืม
ก็มีอ่ะ5 คน 10 คนอาจจะมีคนไทยแต่ผมว่าคนไทยก็ไม่ไปต่อคิวซื้อบัตรขนาดนั้นหรอก
ครับ อ่า อืม ครับครับ
ใช่ไหม
เออ
อ่า
ทีนี้พูดถึง จุดเปลี่ยนตรงช่วงเซตที่สามหน่อยคุณมองว่าไงตรงนั้น
ผมมองว่าจะบอกว่าไดมอนด์ผ่อนเกมผมก็ไม่คิดว่าอย่างนั้นน่ะ
อืม
แต่คือเวียดนามมันพยายามมาได้ตั้งแต่2เซตแรกแล้วไง
อืม
คือโดนนำที่แต่ที่เขาเสีย2เซตแรกคือเขาเกมต้นเซตเขาเสียหายไงคือ5-0
ครับ
5-0 2เซต
อ่า อืม
มันทำให้ตอนท้ายเขาไล่มาไล่มาแล้วมันไล่ไม่ทัน แต่รูปเกมของเวียดนามมันยังไม่ได้แบบสู้ไม่ได้อะ
ครับ อืม
คือยังตีเปลี่ยนได้ยังบล็อกได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ จังหวะรายละเอียดอย่างเงี้ยคือไดมอนด์ทำได้สมบูรณ์
อืม
เขาก็เลยไล่ไม่ทันแต่พอเซต3 ไดมอนด์เริ่มแผ่ว
ครับ อืม
เริ่มให้เขาบล็อกได้เริ่มให้เขาตีแรกได้เร็ว ใช่ไหม คือผมก็ไม่อยากจะไปเจาะจงลงถึงอะไรมากมายอ่ะบอลมันเกมมันจบไปแล้วอ่ะนะฮะ
อืม อืม
แต่มันมีผลมาตั้งแต่เกมที่มันเริ่มให้เขาไล่มาได้ตั้งแต่เซต2อ่ะ
เขาก็เวียดนามเอาจริงถ้าดูอ่ะคือเขาดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช
หนึ่งมาสอ่งแต่มันยังไม่พอที่จะชนะไงคือ แต่ส่วนหนึ่งอ่ะก็คือต้องยอมรับว่าส่วนหนึ่งอ่ะ
ใช่
หนึ่งอ่ะตัดไปเลยหนึ่งนี่คือเบ็ดเสร็จมากสำหรับไดมอนด์ฟู้ดสองเขาดีขึ้นแต่ไดมอนด์ฟู้ดก็ยังประคองตัวเอาตัวรอดได้ยังคุมเกมได้แต่สามเนี่ยพอแบบนิดเดียวเริ่มไปหลุดตะเลิดเท่านั้นแหละตัวใครตัวมันเลย
ใช่ อ่า คืออย่างที่บอกว่าพอมันสูสีสูสีปุ๊บอ่ะเขาเบียดแต้มสองแต้มแต้มสองแต้มตลอดแต่พอมันชิดปุ๊บแล้วกองเชียร์มามันกระเจิงนะ
อืม ครับ
พอเขาเสมอได้ 16-16โอ้โหมาแบบเต็มแล้วก็แซงพรวดเดียวเลย
อ่าใช่ใช่ อืม ครับ อ่า
นั่นแหละคืออย่างที่เราเตือนกันไว้ว่าแบบมันอันตรายอ่ะสนามเวียดนามอ่ะ
ซึ่งแบบ เอออย่า ให้เขามาเออแล้วก็แบบ จังหวะกลับกันเนี่ยเปรียบเทียบกับเซตที่สามที่เราคุยกันว่าไดมอนด์ฟูดนำเขาตีเสมอแล้วเขาแซงได้กลับกันพอเซตที่ห้า เขานำไดมอนด์ฟูดตีเสมอ กลายเป็นเขาเคี่ยวเขาแบบทุกอย่างเขาไม่ยอมให้แซงเนี่ยกลายเป็นเขาเป็นฝ่ายคุมเกมได้แหละมันก็นิดมันเป็นจังหวะแบบนิดนิดหน่อยหน่อยในแต่ละเซตแต่ละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่เซตห้าเนี่ยเอาเหอะ ต่อวันเนี้ยเซตห้าต่อให้ไม่ใช่ที่เวียดนามก็เถอะมาทรงเนี้ยผมว่าก็ไปเหมือนกันแหละ
ใช่
<laughs> ต่อนะเออแล้วยิ่งแบบไปบ้านเขาอีกนี่ยิ่งหนักเลยอืม
คือต้องบอกว่า สั้น คือบอกพอบอลแรกไม่ได้สั้นก็แทบไม่ได้ออกมันก็เกมมันก็ตื้อไปแล้วหนึ่งนะแล้วเวลาออกสั้นได้ต้องชมว่าลิฟเวียดนามอ่ะยืนเก็บสั้นหน้าได้เป๊ะตำแหน่งมากอ่ะโอเคมีจังหวะเสียบ้าง
ครับ อืมอืม อ่า
แต่
ครับ
ถ้าเห็นคือมันมีจังหวะตีลงตัวคือยืนตำแหน่งเป๊ะมากว่ามุมตีสั้นมันคือมุมลงที่มุมของเส้น3 เมตร
อืมครับ
คือสั้นหน้ามันจะตีฉีกลง ตรงมุมเส้น3
อืม
เมตรใช่ไหมเออแล้ว
ครับ
ลิฟเวียดนามเนี่ยยืนโชะโชะได้หลายทีมากเลย
อืม
มันทำให้บอลสั้นของตาลน่ะ มันไม่ออกสกอร์
ครับ อืม
นะฮะ
แล้วก็
แล้วกลับกลายเป็นว่าสั้นของเวียดนามอ่ะเดินได้ไงสั้นหน้าของเวียดนามที่ 2เซตแรกอ่ะตีไม่ได้เลยไม่เข้าจังหวะผิดจังหวะกันบ้าง
อีก อ่าใช่ อืม
พอเซต 3เซต4นี่ตีโป้ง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 จมหมดเลย
ครับ อืมแล้วก็อีกจุดหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่ามันชัดเจนมากเกมเนี้ยโฟทีอ่ะคือแบบ คือจอมทัพจริงๆ จะแพ้ชนะเออแพ้ชนะไม่รู้คือแบบ
ต้องบอกว่า พัฒนาไปเยอะมาก
เออแบบครบมากอ่ะโอ้เออเอายอมยอมตรงเนี้ยต้องยอมมาดีจริงๆเออ
คือใครอาจจะจำได้ว่าเมื่อก่อนเรายกย่องเหงียนทีง้อฮัวว่าเป็นผู้เล่นระดับเอเชีย ผมว่าวันนี้เราก็พูดได้ว่า
อ่า โอทีเออ
โฟทีก็คือผู้เล่นระดับเอเชีย
ใช่ใช่
เพราะว่าจังหวะได้จังหวะสำคัญอย่างเงี้ยเขาทำได้
ครับ
จังหวะที่ทีมต้องพึ่งเขาเขาทำได้
อืม
คือเหนือกว่าการเป็นผู้เล่นที่สูงและตีดีไปแล้วอ่ะคือมันกลายเป็นว่า
อ่า
เขาเป็นที่พึ่งของทีมได้แล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วยิ่งแบบ ยิ่งช่วงท้ายเกมนะยิ่งช่วงเซตสี่เซตห้าที่เริ่มมั่นใจนี่กลายเป็นแบบเหนือแบบคือมีความเหนือชั้นขึ้นไปอีกอ่ะจังหวะบอลแก้จังหวะบอลวางอะไรเงี้ยคือแบบไม่มีแบบร้อนรนแล้วอ่ะ
อืม อืม
เออ
นิ่ง นิ่งขึ้นเยอะบอกเลยว่านิ่งขึ้นเยอะแล้วปกติอ่ะเขาเป็นคนหงุดเมื่อก่อนเราจำภาพเขาคือเขาเป็นคนหงุดหงิดง่ายพอเล่นไม่ออกก็หงุดหงิด
ใช่ใช่ อืม อ่า
แต่วันเนี้ยเขาละถึงจะแพ้2เซตแรกไปแล้วอ่ะเขาก็ยังรักษา
ครับ
คือยังมีความเป็นผู้นำอยู่อ่ะแล้วดูจากภาษากายเพื่อนเวียดนามทุกคนคือเอา
อืม ใช่ใช่เออ
ทุกคนไม่มีโทษกันไม่มีโวยวายใส่กัน
อืม อ่า
ซึ่งตรงนี้ก็ไดมอนด์ก็ไม่มีนะคือนุสราก็คุมเกมได้ดีมากคุมน้องๆได้ดีมากคือน้องตีเสียน้องตีอะไรเงี้ยนุสราเป็นคนแรกที่เข้าไปแบบ
ใช่ อืม
เคลียร์อารมณ์ว่าแบบเฮ้ยจบเคลียร์ทิ้งไป
อ่า
เข้าไปแบบ
อย่าง
ปลอบน้องคุยกับน้องทันทีอะไรเงี้ย
จะเห็น เห็นชัดก็อย่างจังหวะมีอยู่น่าจะเซตที่ห้าที่เหมือนออมไปโดนเน็ตอ่ะ ที่แบบก็ดึงเข้ามากอดเลยตอนนั้นอ่ะ ก็จะชัดเจนหน่อย
ที่ตีชิดเน็ตใช่
อืมอืมอืม
คือถ้าดูรายละเอียดทุกจังหวะคือนุสราก็คุมน้องได้พยายามคุมน้องเต็มที่แล้ว
ครับ
เพราะว่านุชเองผมว่านุชเองก็รู้แหละว่าบรรยากาศแบบนี้มันโดนกลืนง่าย
อืม อ่า
นะฮะ
อ่าก็
แต่ก็ถามว่าไดมอนด์ผิดพลาดอะไรไหม
น่าเสียดายใช้คำว่าน่าเสียดายแล้วกัน
มันก็ไม่มีอะไรที่ผิดพลาดแบบ โจ่งแจ้งชัดเจนอ่ะอาจจะมีแบบคนละเล็กคนละน้อยอะไรอย่างเงี้ยโอเคละท้ายเกมบอลแรกไม่ได้
อืม อ่า
มันทำให้ตีเปลี่ยนยาก
ครับ
แต่จริงๆทั้งเกมมันก็
อืมอืม
ไม่ได้แบบไม่ได้แย่เล่นดีด้วยซ้ำ2เซตแรกอย่าง
ดีมากอืม
มา อืม คือมันเป็นมันแบบคนละนิดคนละหน่อยไม่ได้แบบว่าบ้งอ่ะจะถามว่าใช้คำว่าบ้งไหมผมไม่ใช้อ่ะไม่แย่
คือมัน
แต่มัน
เหมือนมัน
คือเป็นฝั่งนู้นอ่ะเขาทำได้ดีกว่า
เออ มันเหมือนว่าวันนี้ไดมอนด์ฟู้ดอ่ะมันหลุด ในเวลาที่ไม่ควรหลุด แค่นั้นเลย
อืม
พอหลุดแล้วซึ่งแบบพอหลุดปุ๊บทุกอย่างมันเข้าแบบเข้าไปใน เกมของเขาแล้วจบเลยก็คือนะแค่นั้นเองคือถ้าไม่หลุดตรงนั้นก็คือจบแล้วแล้วก็จะจบแบบ3-0ด้วยไม่ต้องยืดเยื้ออะไรเงี้ย
อืมผมว่านะถ้าเซตสามอ่ะ
นิดเดียวนิดเดียว
นำมาเหมือนเซตสองเซตแรกครึ่งเซตถ้านำห่างหน่อยนะสัก5 แต้ม7 แต้มเนี่ย
อืม
คนดูกลับบ้านแล้ว
ครับ อ่าใช่ใช่
นั่นแหละครับก็
ก็
ไม่ต้องเสียดายแล้วกัน
อืม
เสียใจกับไดมอนด์แล้วก็เสียดายจริงๆคือเกมมันควรจะอยู่ในมือแล้วอ่ะ
อืม
นะฮะก็แล้วก็ยินดีกับทางเวียดนามด้วย
ใช่แชมป์ครั้งแรกเลยนะของพวกเขาอ่ะ
โอ้แชมป์ครั้งแรกเลยถึงใครจะบอกว่าเวียดนามเอาทีมชาติมาเล่นกันเถอะ
อืม ครับ
มันก็คือแชมป์อ่ะ
อ่าคือถ้า คือผมว่ามองอย่างนี้ ถ้ามองว่าเขาเป็นอีก step หนึ่งที่ยังแบบอยู่รองเราอย่างเงี้ย ก็คือเหมือน step ก้าวแรกของพวกเราอ่ะ
อืม ก็เหมื อนไทยแลนด์โมเดลตอนสมัยก่อนนั่นแหละ
ในเนี้ยเราก็ใช้แบบเนี้ยเออใช่ไหมใช่ไหมใช่ใช่คือไอ้ก้าวแรกของพวกเราก็แบบเนี้ยจะช้างจะเฟสเดอร์บอยจะอะไรก็แล้วแต่
อืม
แต่สุดท้ายอ่ะมันก็มีวันที่เป็น
เมื่อก่อนก็บีซีบ้าง
บีจีสุพีมแล้วเกิดเป็นไดมอนด์ฟู้ดอะไรเงี้ยก็เหมือนกันถ้านี่มันคือแบบ
อ่าฮะ
โมเดลเดียวกันแล้วเวียดนามยกระดับขึ้นมาก็วันหนึ่งเราก็อาจจะเห็นพวกสโมสรจริงๆที่มาแข่งแล้วก็ได้แชมป์ก็เป็นไปได้
อืม
แต่ก็ต้อง
ก็
ทั้งหมดทั้งมวลต้องอยู่ที่ปีนั้นๆทีมนั้นๆที่มาแข่งขันด้วย สนามนั้นๆเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายถ้า
อืม ใช่
แข่งที่จีนอย่างเงี้ยโอ้ก็เรียบร้อยนอนเลยครับ
ที่จีนก็จีนจะจัดเต็มกว่านี้บอกเลย
<laughs> อ่าใช่ใช่
อย่างปีที่สุพีมเจอ เจอเทียนจินเนี่ยโหเจอใครกงเกียนหยู
อืม ครับ
จิงเซียโห
อ่า
มาแบบ หยวนอย่างเงี้ยโหมาแน่นๆเลยปีนั้น
อืม นะฮะก็
นะฮะ
ขอแสดงความยินดีกับเวียดนามด้วยแล้วก็แสดงความเสียใจกับแฟนๆไดมอนด์ฟู้ดด้วยแต่ว่าไม่เป็นไรนะถือว่าอย่างน้อยก็เป็นนิมิตหมายอันดีเกือบและโอกาสหน้าน่าจะ
อืม
ไปแล้วก็ทำผลงานได้ดีขึ้นถ้ามองอีกมุมหนึ่งก็คือเหมือนเป็นประสบการณ์ของ น้องๆแหละหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะเพราะว่าชุดนี้เอาจริงก็ถือว่าก็ไม่ได้ถึงกับมีตัวเก๋าอะไรเยอะแยะมากมายเป็นตัวกำลังสดมีนุสลาคอยประคองอะไรเงี้ย
อืม ใช่
ก็ตามนั้น
ใช่ครับ
ทีนี้นิดนึงคุณ
ก็คือ
มองยังไงกับสโมสรโลกอย่างเวียดนามเขาจะไปไหม
เอา คงไปแหละ
อืมครับ
ไปแหละ เพราะว่ามันถ้ามันแข่งธันวา
อืมอืม
มันก็ไม่ได้ชนตารางแข่งอะไรของเวียดนามอะเวียดนามรู้สึก
ครับ
ลีกเขาจะจบพฤศจิ หรือว่าธันวาไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องไปเช็ค
อืม อ่าอ่า
แล้วผมว่า
แต่ว่าเขาไปอยู่
ก็ไปนะควรจะไป
อืม
ผมว่าหาสปอนเซอร์ไม่ยากหรอกเวียดนามอ่ะคือสปอนเซอร์มีแต่มันมีปัญหาคล้ายๆกับอินโดคือสปอนเซอร์อยากทำทีมลีกมากกว่าไม่ไว้ใจสมาคม
อืม อ๋อโอเค
เออประมาณนั้นปัญหาเดียวกับอินโดอ่ะคือเงินมีสะพัดนะแต่ไม่เข้าสมาคม
ก็ต้อง ครับ ขอจ่ายเป็นทีมทีมดีกว่าสบายใจกว่า
ใช่แต่เป็นทีมเป็นชื่อทีมตัวเองเป็นชื่อแบรนด์ตัวเองออกมาชัดเจนไง
<clears throat>
แล้วควบคุมได้
ครับ อืมอืม
นะฮะ
นะอ่ะโอเคก็
ตรงกับกลุ่มเป้าหมายมากกว่าตอนเนี้ยมีอีกประเด็นนึงที่ผมอยากจะเสริมคือ
ครับ
แชมป์ครั้งเนี้ย
อ่ะเชิญ ครับ
มันจะมีเอฟเฟกต์ไปถึงซีเกมแค่ไหน
อ่า
อย่าลืมว่ามันสร้างความมั่นใจให้เวียดนามสุดๆ
อืมครับ
แต่ผมก็ยังเชื่อมั่นนะในทีมชาติไทยชุดที่จะไปซีเกมอะว่าเอาอยู่
แต่ผมชอบไอ้นี่นะ
ว่าเอาอยู่
ผมชอบบางคอมเมนต์นะผมชอบบางคอมเมนต์
นะฮะ
ในโซเชียลทั้งในเพจเราก็ดีทั้งใน YouTube นู่นนี่นั่นก็ดีมันมีอยู่ความคิดหนึ่งที่ผมฟังแล้วมันก็ได้อยู่นะ เนี่ย นี่ก็แบบนี่ก็เกือบจะ สำรองทีมชาติแล้วนะ ถ้ายังเอาแบบนี้ไปซีเกมเนี่ยก็มีไม่ได้แชมป์เหมือนกันนะ
เออใช่ ผมก็ว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมนึกออกไหมเออ
ที่สมาคมเขาก็พูดได้แหละว่าเนี่ยถ้าเอาชุดเล็กชุดเด็กไปซีเกมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้การันตีนะถึงแม้ว่าไม่ได้แข่งในเวียดนามก็เถอะ
ครับ อ่า อืมอืม ครับ
นะฮะมันก็คงทำให้กระแสที่ต่อต้านว่าแบบเอาชุดไหนไปก็แชมป์มันน้อยลงบ้างแหละ
อ่าก็ต้อง
มันก็มีสองมุมคือมุมสร้างความมั่นใจให้เวียดนามกับมุมที่
ก็ส่วนหนึ่ง อืม ใช่
ไอ้เรื่องกระแสต่อต้านชุดใหญ่ไปซีเกมก็จะน้อยลง
อืม ครับ อืมนะอ่ะโอเคก็ไว้
แต่ยังไงผมก็ว่าทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ยังเอาอยู่แหละ ในตามรายชื่อนั้นนะ
อ่าใช่ใช่ อืมอืมนะฮะอ่ะก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแก้มือกันใหม่นะฮะดูทรงนี้แล้วก็น่าจะสู้กันสนุกเหมือนกันนะฮะสำหรับการแข่งขันซีเกมก็เดี๋ยวไปลุ้นกันถ้าผู้หญิงก็ประมาณสักวันที่9พฤษภาคมเป็นต้นไปนะฮะเปิดสนามเกมแรกใช่ใช่
เก้าเก้า ครับ
ส่วนผู้ชายวันพรุ่งนี้นะอ่ะฝากประชาสัมพันธ์ไว้พรุ่งนี้
เจอมาเลเซีย
ทีมชายเจอมาเลเซีย นะครับกี่โมงนะเดี๋ยวก็เที่ยงตรง นะใครสะดวกดูทีวีก็ดูนะทีวีน่าเป็นทีสปอร์ตนะแต่ว่าถ้าใครไม่สะดวกก็เปิด
ออกช่องไหน อ่า
2ID เดี๋ยวพรุ่งนี้ 2ID เจอผมพรุ่งนี้
อ่า อ่าเดี๋ยวผมเปิดทัวร์ดีดูดีกว่าสบายสบาย
เที่ยงตรง ใช่ แต่ว่าถ้าทีมหญิงก็ถ้าตอนทีมหญิงอาจจะไม่เจอว่าผมจะไปเที่ยว
นะ
<laughs> เออ
<laughs>
<laughs> โอเคอ่ะวันนี้เอาไว้ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้ามาว่ากันใหม่กับเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจวันนี้เราสองคนนะครับคุณดิษฐ์ธนดิษฐ์ผมปลั๊กภูมิเลศลาไปพร้อมกันเลยสวัสดีครับ
โอเคครับผม สวัสดีครับ